สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงครับ เที่ยงนี้ครับบ่าวตึงจะพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวประกันท้องสองตัวกับงัวสาวสดๆอีกหนึ่งตัวครับ ไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับพี่น้องครับ เริ่มจาก แม่สาวครับตัวนี้ครับ แม่สาวครับท้ายสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ ให้มักสีนี่ครับสีหมักตาลสุกครับพี่น้องครับ โคนหางใหญ่ๆเพศสีดำๆครับตัวนี้ครับ ลำโตยาวๆลำโตลำชิ่งดีครับเม็ดสีดีครับจมูกสีดำครับ งัวเชื่องๆครับกีบเล็บคอเท่างามครับปกติครับ ฝั่งด้านนี้มีจุดด่างครับเป็นสัญลักษณ์บอกว่า งัวเฮาเด้อครับพี่น้องตัวนี้ครับ จังสิบ่หลงกันครับ เป็นแม่สาวครับ อายุอานามก็สิได้ สิส้นปีแล้วครับพี่น้องครับปีต้นๆอาจสิได้ครับ ตัวนี้บ่าวตึงเปิดไว้ครับสองหมื่นหกครับพี่น้องครับสองหมื่นหกพันครับถ่ายสูงร้อยสามสิบครับ อู้น้ำใหญ่อยู่เด้อครับตัวนี้ครับอนาคตนี้ ใหญ่แท้แน่นอนครับตัวนี้ครับไผมักงัวสีนี้ครับ สีหมักตาลสุกครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆครับ เล็บหนาเล็บหลังงามครับบือลึ่งมี่ครับพี่น้องครับ นมซีเต้าครับ น้ำลางสวยครับตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงบองไว้ครับพี่น้องครับสองหมื่นหกพันครับ งัวสีดีๆครับ ลำโตลำชีกเงาๆเลยครับหนาครับหนาดีอยู่ครับ ไผหางัวเลี้ยงราคาเบาๆครับสองหมื่นหกพันครับตัวนี้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับส่งฟรีได้ร้อยโลครับ โค่นหางครับโค่นหางครับ เงาหางครับ งัวสาวสดๆเลยครับ ปีต้นๆครับได้ครับตัวนี้ครับปีต้นๆครับสองหมื่นหกครับ เป็นงัวตัวแรกครับ หน้าตาครับพี่น้องครับ โอ้ลำโตลำชิ่งดีครับสวยครับตัวนี้ครับสองหมื่นหกครับสนใจครับงวดตัวแรกครับ เดี๋ยวไปเบิ้งงวดทองตัวที่สองครับวันนี้ครับ เป็นงวดทองตัวที่สองครับ ตัวนี้เพิ่นทองกับพอนี่นะครับซูเปอร์แมนครับ ใบงอเนี่ยครับพี่น้องครับใบหลอดมีครับตัวนี้ครับทองกับพอซูเปอร์แมนครับ ลูกสองในทองครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ โอ้เล็บงามคือกันครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ บ่าวตึงวัดแล้วครับสูงร้อยสี่สิบครับ ลูกสองในท้องครับ บือลึ่งสวยครับตัวนี้ครับหนังหนาครับ สีหมักตาลสุกคือกันครับตัวนี้ครับ เบิ่งเงาเขาครับหน้าตาครับ หนังหนาดีครับ ลำตัวลำชิ่งดีครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทองกับพอซุปเปอร์แมนครับได้หกเดือนกว่าครับจะเข้าเจ็ดเดือนครับ วันที่สามสิบสิงหาคมเจ็ดเดือนเต็มครับพี่น้องครับตัวนี้บ่าวตึงเปิดไว้ครับสามหมื่นเก้าเท่านั้นครับพี่น้องครับ สนใจส่งฟรีได้ร้อยโลครับ ลูกสองในท้องครับสามหมื่นเก้าครับตัวนี้ครับประกันท้องครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับแบบหนาครับโครงสร้างดีครับ ลำโตลำชิ่งดีครับแข้งขาประกันให้คือเก่าครับสิบห้ามือครับ โอ้เงาหางใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ปูนเพศกะสีดำครับ พ่วงหางกะดำครับเอา เงาหาง กกหางครับ อุ้ยครับใหญ่แห้งครับกกหางครับ เบิ้งโค่นหางครับใหญ่ๆครับพี่น้องครับ สามหมื่นเก้าครับเป็นงัวทองครับ ทองหกเดือนกว่าครับ ลูกสองในทองครับท้ายสูงร้อยสี่สิบครับ แข้งขาประกันให้สิบห้ามือคือเก่าครับตัวนี้ครับ งัวสดแห้งพี่น้องครับตัวนี้ครับหนาครับ งัวนิสัยดีครับ ว่าเป็นแม่กับลูกกันครับมา งัวมาแต่คนละหม่องนะครับแต่ว่าเม็ดสีนี่ คล้ายๆกันครับพี่น้องครับ หรือยกไปทั้งสองก็ได้ครับกับแม่สาวครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับตัวนี้ครับกินยาเล่มยาดีครับ ประกันท้องครับตัวท้องเรียบร้อยครับ แข้งขาเขาประกันให้คือเก่าครับ เล่มยาดีได้แล้วครับพี่น้องครับเล่มยาดีครับงัวธรรมชาติครับเลี้ยงครับ ก็ต้องมีอย่างมากมายครับงัวตัวนี้ครับ สามหมื่นเก้าครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบลูกสองในท้องครับ สมกับพอซุปเปอร์แมนมากครับใครสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ บูนเล่มยาให้เบิ้งครับพี่น้องครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายๆครับไปหางัวเลี้ยงง่ายๆครับ บ่ต้องพิถีพิถันหยังมากมายครับตัวนี้ครับกินได้เมื่อทุกสไตล์ครับหญ้าครับ นมซีเต้าอยู่ครับติงบ่มีครับตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือหนังหนาแล้วก็ท้องเม็ดสีดีครับตัวนี้ครับ สามหมื่นเก้าครับ ไปเบิ้งงัวทองตัวที่สองครับเป็นงัวชาโลเล่ครับใส่ใหญ่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นสม พอครับ บูเซอร์มาครับใบหลอดบ่มีให้ครับ เจ้าของเพิ่นว่าสมบูเซอร์ไว้ครับ ใบหลอดจะไปทางไหนครับพี่น้องครับ เป็นงัวชาโลเล่ครับสาวทองแหลกครับ สาวทองแหลกเด้อครับตัวนี้ครับ เบิ่งแข้งขาโลครับพี่น้องครับ เล็บหน้าเล็บหลังครับโบกขาครับ เล็บหลังครับ นมสีเต่ามีติงสองติงครับ เรื่องนมติงเนี่ยว่ามีปัญหาเลยครับ ไม่มีปัญหาครับเลี้ยงลูกให้ลูกไงคือเก่าครับ งัวเนื้อหนังดีครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เบ้าตึงเปิดไว้สี่หมื่นสี่พันครับ สาวทองแหลกครับ โค่นหางป๊าดครับพี่น้องครับเงาหางครับ โคตรแล้วครับเงาหางครับ บ่าวตึงพึ่งสังเกตครับเบิ่งเงาหางครับพี่น้องครับ เบิ่งกันจ้าๆเลยครับเงาหางครับ อู้ต้นซ่อนครับพี่น้องครับ เพศสีชมพูครับเล่ตัวนี้ครับ หลังตรงจุดเลยครับพี่น้องครับหลังตรงจุดเลยครับ มาเด้อครับเด้อสายเล่ครับ มุกดาหารนครพนมครับสกลนครครับ สายเล่ครับหรือทุกจังหวัดครับสนใจครับ นำเขาฟาร์มได้ครับตัวนี้ครับแนะนำครับ เพิ่นว่าเพิ่นสมบุตรเสือไว้ครับ ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับตัวนี้ครับบ่าวตึงเปิดไว้สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ ผู้น่าสนใจครับชาโลเล่ เชื่องๆนะครับบ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ง่ายๆครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสี่พันครับมึงเล็บที่แหละครับพี่น้องครับ เล็บหนาครับ เล็บหลังครับ แข้งขาใหญ่ครับบือลึงมี่ครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับรูปได้ครับ หูครับ อุ้ยครับหนาแห้งพี่น้อง อุ้ยหลังตรงจุดเลยครับพี่น้องครับชาโลเล่ตัวนี้ครับ สี่หมื่นสี่พันครับข้อตันจือลือครับ สาวทองแรกครับ เจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องครับ เบิ้งโค่นหางพี่น้องเอ้ยโค่นหาง ต้นซ้อนครับนะครับเพศสีชมพูอองตองครับ ใหญ่ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับ สี่หมื่นสี่พันเท่านั้นครับพี่น้องครับตัวนี้ครับส่งฟรีได้ร้อยโลเด้อครับเด้อตัวนี้ครับ เป็นชาโลเล่ทองแรกครับสาวทองแรกครับ อนาคตบ่ต้องห่วงครับไปไกลแน่นอนครับเพราะว่ายังสิให้ลูกได้อีกหลายโตครับตัวนี้ครับ หนาลึกครับ โอ้มันซ่อนแข้งขาครับพี่น้องครับแข้งขาเพิ่นครับ คอขาใหญ่ๆครับ เริ่มสีห้อนนะครับ เพิ่นมักนอนกินนอนในคอกครับ อากาศร้อนบ่ไหวครับชาโลเล่ครับ อ๋อสนใจโทรมาครับตัวนี้ครับ สี่หมื่นสี่พันเท่านั้นครับงัวประกันทองครับ ถ้างัวบ่ทองก็ยังสี่หาหมื่นก็มีครับพี่น้องครับ ตัวนี้ประกันทองครับสี่หมื่นสี่ครับพี่น้องครับอุ้ย สุดยอดแล้วครับตัวนี้ครับสาวทองแรกครับ ลำโตลำชิงดีครับแข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้โหครับพี่น้องครับหูแห้งครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็คงจะขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับใครมักตัวใดครับ สนใจโทรได้ครับ สวัสดีครับผม